วิธีการเติมเงินเกมในเครือ Garena ไม่ว่าจะเป็น Hero of New Earth League of Legends Point Blank FIFA Online สาม ขั้นตอนที่ หนึ่ง ซื้อรหัสเติมเงินตามร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่มีสัญลักษณ์ Garena คุณจะได้รับรหัสเติมเงินในรูปแบบของสลิปหรือ เอส เอ็ม เอส ขั้นตอนที่ สอง เข้าไปในเว็บไซต์ garena dot in dot th คลิกปุ่ม Login ใส่ Username และ Password ของคุณ ขั้นตอนที่ สาม คลิกปุ่มเติมเงิน เลือกการเติมเงินแบบ Prepaid Card ใส่ Card Number และ Card Password คลิกปุ่มเติมเงิน Garena Shells ตอนนี้คุณได้รับ Shells เรียบร้อยแล้ว สามารถเช็คยอดการเติมเงินได้โดย คลิกปุ่มประวัติการซื้อ เท่านี้คุณก็สามารถเข้าเกมผ่าน Garena Plus เพื่อเติมเงินในเกมที่ต้องการได้เลย เติมง่ายจ่ายสบายตามสไตล์ CyberPay